อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่า และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ ขอบคุณค่ะ อ้าว เดี๋ยว ผมเคลียร์แป๊บนึงนะ แล้วเพื่อนผมจะมาร้องเพลงผมด้วยได้ไงเนี่ยไม่เป็นไรเนาะ เอาเดินมาทำไมตะกุนต่อ
ประกาศประกาศ คอนเสิร์ตจบแล้วกลับบ้านนอนนะครับ อย่ามัวแต่เข้า TikTok แล้วคนที่ตัดลง TikTok ตัดสั้นๆ อย่าตัดยาวนะครับ สงสารคนซื้อบัตร จากเต้าเสียบแปงนะครับผม อันนี้เสียบแปงฝากมานะครับผม
อ๋อเสียแปงอ่ะ
สอยสอย พี่น้องฟังสอย เอาสอยมาเนี่ย คิดบอก
ห่วยว่าได้นัดบ้างอะ อ่ะสอยสอยพี่น้องฟังสอยสอยสอยพี่น้องฟังสอยสาวสาวหน่อยบ่หูจักนุกธนดล
บัตรเขา
บัดพ่อถึงนุกธนดลจับคมธนดลละอ๋อนุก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  เฮ้ย ได้ไงมา ได้ไงวะเอาดิ
แทง เอมาเนอเอมาเนอเอมาเนอ นกกระยาง บินข้ามปลายไผ่ ผู้ใดของใหญ่โกดไล่มาให้ผมแน่ นกกระยาง บินข้ามปลายโก ผู้ใดของโบโอ้ยยกโปมาให้ผมแน่ นกกระยาง บินข้ามไปจีก ผู้ใดหมอยหยิกไว้ส่งสิกมาให้ผมแน่ นกกระยาง บินข้ามปลายตาด ผู้ใดของยานโอ้ส่งสัญญาณมาให้ผมแน่ ไอ้นกหำแหล่ไอ้นกหำดำไอ้นกหำน้อย ไอ้นกหำแหล่ไอ้นกหำจอยไอ้นกหำเหี่ยว จบการสอยเพียงเท่านี้
เอาเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งกันมาเลย เปิดดูเอา
แปลงเพศมาแล้วเหรอ ไม่มีเลย ไม่มีเลย นกแต่ยางเอาลองซิแบบนี้ได้ไหม
บ่ได้ บ่เคยลอง ใครไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ คุณมาด้วยกันกับเขาไหมเนี่ยผมถามคุณหน่อยสิ ขยับมา โอ้ย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สาวสำน้อยไม่รู้จักมาขาม บัตรกระเพาะไปนำขามขาขามขา
โอเคครับผมนะฮะ วันนี้ขอบคุณพี่น้อง FC มากๆนะครับ FC ทุกคนนะฮะที่ ฮักแพ้กันนะครับผม ช่วงสุดท้ายนี้นะครับอยู่กับพวกเราสิงห์มิวสิกนะฮะ ช่วยกันร้อง ไปดังๆนะครับผมผลงานเพลงของคู่หูดูโอสุดฮิตครับและพงศกรเตะตะกุต่อหอมมกพวกไปฝากป้าพี่น้อง อ๋อ โอเคโอเคครับ นะครับ พวกเราต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ที่ว่าแบบนี้ล่ะนะฮะ โอเค อ่ะหนึ่งผลงานเพลงครับผมมา
ห่อหมกหัวเอาไปฝากป้าไปหน้าเลยหอยหนาหัวข้างกับโรเสือกจากหัวแหกลงแกงหัวรถกาเต้ยทางรถแห้งงอกเพิ่มมาหอนเพิ่มผลกาโต้พังผ่านหัวไหลมาหอดทางมาโตข้าเมาเปียกหอดโมกหัว ส่งท้ายด้วยเพลงนี้ก็แล้วกันนะ
พุทธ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 เฮ้ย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  มือนี้เฮียนข่อยเพิ่นไปประสาทิศหอยลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลาเพิ่นสอนอยู่บวกเพิ่นได้หวกนาเกียรติจิดาแมงดาและกบหน่อย
มือนี้เฮียนข่อยประมาณ6 โมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแรงพอมีหินกินตำดังมีตำบักหุ่งหมกหวกและกุ้งห่างทอดในใจดังๆกำลังนั่งแม่ข่อยใส่
ทุกอยากสิห้องอยากสิให้เพิ่นบอกข่อยให้ป้าไปเอาห้องพวกไอ้ป้าสากอนเบิ่งไปหอดเฮือนป้าเอิ้นหาป้าหมากะหอดป้าเราบ่อยู่บ้าน
พ่อบอกพวกเอาไปปักป่าป่าไปหน้าเลยให้หน้าหัวขากลับรถเสียกยางหัวแหกลงแกงหัวรถกาเลยห่างหัวแท่นคืนที่เพื่อฟ้าห้องลุ่มลุ่มฝนกาตกคำบอกหัวเลยมาหอดทำฝนตกเฮาเปียกหอดบกหัว พ่อบอกพวกเอาไปฝากป่าป่าไปหน้าเลย หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกล่องแหกหัวรถกันเลยฮะเปิดแห้งหอบขึ้นลืมเพิ่มฝาห้องเพิ่มฝนกาโตกเอาอ่านหัวอะไรมาหอทำโตห้องเอาเปียก
เวลาหมดแล้วกลับปิดเลย
บอกแล้ว
เลยเวลามาเยอะนะครับขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับทุกท่านนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณ FC ที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้น้องถ่ายรูปเพียงสั้นๆนะครับไม่ต้องมีดนตรีนะครับเพราะว่าเกรงใจเจ้าหน้าที่นะครับกราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่อีกรอบหนึ่งนะครับที่เอื้อเฟื้อเวลาให้เรามาจนถึงเวลานี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปเงียบๆนะครับ นะฮะ โอเคครับเอาเลย เอาตรงนี้มุมหนึ่งแล้วก็หันหน้านะครับ ขยับเข้ามานะครับเก็บภาพประทับใจร่วมกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ นะฮะงดใช้เสียงนะทีนี้ เอาเป็นว่าเราจะอยู่ในความเงียบแล้วกันถ่ายตรงนี้รูปหนึ่งแล้วก็ให้น้องหันหน้าออกไปหาท่านผู้ชมแล้วก็อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้านนะครับอย่างด่วนเลยนะครับอย่างด่วนนะฮะ